เล่นเป็นสัตว์ เล่นเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ
ไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ย
ก็มึงเล่น map สัตว์มึงไม่เป็นไอ้สัตว์แล้วมึงให้เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
อ๋อ
ด่าไปในตัวเลยเวร
มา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  ฮะ
บอสไม่ไปไลฟ์สดใน TikTok เหรอ
กูเหนื่อย ไอ้เหี้ยนี่ก็จะให้กูไล่ทั้งวันเลย ไอ้สัตว์ เลือกเลยเลือกเลยจะเป็นตัวอะไรเลือกเลยเลือกเลย
เหี้ย
มันมีละกันไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
มากูเป็นปูนาคาเกเซมารู
ธนวัฒน์ประชงชัย
มีตัวอะไรเอามาก่อนน้องๆ ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม สอนเล่นสอนเล่นสอนเล่น
คน
กูหายใจใต้น้ำได้แล้ว
เกมเมอร์ส่วนมากจะกด skip ข้ามสอนเล่นแล้วเล่นเลย
อย่าข้ามมาน้องเกมนี้ต้องได้รับการฝึกสอนจริงๆไอ้ดิวส่งไอ้จิวส่งเฮียผมส่งแต่สาวให้กูดูกูพอเลย
ไม่รู้อ่ะมันส่งอะไรมาไม่รู้
ไอ้ฟิล์มมึง stream จริงปะเนี่ยไอ้เฮีย
ฮะพี่ไลฟ์แล้วเหรอ
กูจะบ้า
โอ้พี่ไม่เตรียมไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่สอบถามสุขภาพพวกผมสักคำเลยนะพี่นะ
อย่าบอกนะไลฟ์ตั้งแต่ไอ้กลางนัวนะ
ไอ้ฟิล์มเล่นตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูตั้งตี้ก่อน
อ๋อ
มึงชื่ออะไรวะ มากูเชิญมาแล้ว อยู่ไหนวะน่ะ มันไปอยู่อะไรบนนู้นวะน่ะ ออกแนวเคยดูเกม The Island ป่ะที่มันเป็นไดโนเสาร์เอาชีวิตรอดอ่ะ
อ๋อ
นี่กูเองน้องๆเอ้ยมึงจะทำกูทำเหี้ยอะไรกัดแม่งเลย สัส มึงกินเนื้อกินพืชกินเนื้อกินพืชกดตัวเฮดดมกลิ่นได้
ไอบอลคิดสภาพกูไปรอดอเหี้ยเหมือนเพื่อนกูไม่เคยเจอผู้หญิงนานอะไปเจอผู้หญิงแล้วเหมือน
เหี้ย
คืนชิบหาย
อะไรอะไรก็เอาอ่ะตอนนี้อะไรก็เอา
ตูดเพื่อนยังมองว่าขาวมาแล้วเลย
โอ้โห เหี้ยประเทศไทย
มันบอกกันด้วยหนุ่มนะหนุ่มนะ
มันจะมี quest ให้ทำอยู่ฟิล์มมึงสามารถตีกูได้
เพื่อนเยอะเป็นเกย์เปล่า